หายดกขนาดพี่ผัวเป็นผัวอยู่เดี๋ยวจนจะไปเก็บถ่ายวีดีโอก่อนโอ้บักใหญ่ๆบักใหญ่พอดีสุกบาก็ สมมบายดีเจริญพรหนโ่มูุธีกำลังอับเบิงหับสมวิดีโอจาก ส่องติดแดดา้วลืมนี่นี่อาจารย์นันทนากรผ้าหยาดยุย่มมาสวนหมากบูเบอรี่มาเก็บหมากบูเบอรี่แดดใสเบึ่งผาบรรยากาศเอ้ยตอนเก็บเนี่ยแล้วก็ตอนหลังจากเก็บอันนี้มาหอดสวนก็จะเหลยขี่รถมาประมาณสุโมงกับแปดหน้าที่จากวัดมาอันนี้มาฟาร์มก็จะอันนี้เป็นตดหมากบูเบอรี่ กำลังซุกออที่ว่าเป็นดาดูการมะปูเบอรีอาจารย์มาเทีย่ยที่สองเนี่ยเทียทงเง่ยทันเยสมาประมาณต้นเดือนออมันกับมาใหม่อีกมาเก็บอีกแล้วสิเพิ่งตอนไปเก็บว่าสีลายสีห,สห,สหสนห่อยสักหนเดี๋ยวเพิ่งผ่านบรรยากาศน้ำกันเ,เออนี่ยนิ่มว้าว ละเฮ้ย <SM> ต <uch Robinson> ัวใหญ่บ <c> ่โดยก็ให้เก็บจากเก็บแล้วมาถอมาใส่เก็บวน้อยก็ให้เก็บเก็บจากตเริ่มเก็บตัวนี้จากตัวนี้ปายฟ้าเออตัวตัวน้อยกับตัวหลายก็บ่เอาก็ได้ลว่าเอาตัวระตก็ได้่ทานามาครูลงครูลงเลยครูว่าจ้ะะเก็บเบิ่งสิเก็บให้เบิ่งบาดว่าสิเป็นจังได๋

ข้าวเดียวกินอย่างใดดกขนาดผัวเป็นผัวอย,วยู่เดี๋ยวจนว่าสิไปเก็บถ่ายวิดีโอเด้อโอ้งามพอดีสุกบานสมสมบานแบสะือบร้ยเดี๋ยวเก็บก่อนมน,นมาเก็บก <laughs> ันเมีองน บุดเดียวแหละเรอคืองี้นจะเก็บตัวไหนต่อไปยกโตจนมีกระโลกเยอ่เออนิสุกเอาไปซื้อในเรนโอมประธานีว่าจะม่เกี้ยกจ่ติด ต้ปานการเยบมัอันนั้นบรเย็บห่เบไเ็บไเนอยได้รชีลยบานบานาไม่หนหน่อยอยู่ไ่หนักบ้านเยหน่อยตยบานหน่อยเตวบาน

เคยเก็บอาจารย์สิเก็บเพล่เอวก็เคยเก็บมาทูราลืกยอเกบกนาือหนาแเบอร์เบอร์รี่เบ็แบแเบอร์รี กินบางกดวบางส่วนกินานเหมาะบางส่วนกินยนสำหรับทรัพก์กันไปแล้วก็เป็นมาอีม nhiệt chết nhà cũng ว่าจา์มากนักกันจานกันบใบเป็นตั้งใจเก็บขนาดได้วสได้คูาา่นึงเน้อวาซัสก็เปลี่ยนลายอะไรตัวนี้มันหนักบวท่านซุกแน่นบนกันบอลนัตัวแรกบวซุกมันจะเป็นสีสีเนสีฟ้ามันจะเป็นสีสีบอกว่านะเขาก็เนื้น่นไาปเก็บทั้งหนาเลยเาว่าห้ส เก็ไปางหนเกบตรงปี้นเป็นตานี่เป็นกระโดกบว้าวะนี่เก็บปเก็บตัวตตางหน้าไปยามไปางหน้าาตัวนี้ได้ดีขนาดเนาะอ้ยเก็นนากนน กะได้หลายๆบ่จัเกี่ยวตัวใดเกี่ยวแต่โอ้ตัวนี้หคดยอืมอ่อนออัวเป็นวหน่วยใหญ่ตัวนี้เนาะใจะผู้ใดบ่มาจิดนเป็นหน่วยุเนเออ เพื่อให้เรได้ราไ้มากไม่ได้ายมเก็บเอาแลเ่นที่เอาให้แล้วดงหมเชียยาที่นู่เก็บตงใจไว้เก็บติดส้บมาดกเาบอวัเขาขายเป็นผ้าที่ตอนนั้นเขาเก็บได้สองขูดสอขูดขูดทั้งสีหไงเสียประมาณหมู ลายเรียนอะไรึง้งินึ่งอ่าวถ่าูหลาอะรกี่ยบหลาเนาะหัวขาคายกิจ้งกาสะโงเียเงี้ยเงยสุดหัหลงเกียบเขาจนได้สีลายม้เนาะจะรวเีจะนบนอา <coughs> <coughs> Đó, con, con? Ừ, cũng, cứ sim mình coi coi. cũng có mấy tấn sộm sộm vàng này. Vàng cho ta. น่ะผมเป็นสรุปตอนอาจารย์เก็บแล้วสิเบิ่งแบบสได้ไร้เป็นไรโอ้ยอันนี้พ้นงานเก็บผู้ทีสมูป่ายด้ได้ซีกระทังใหญ่กระทังซีแต่กระทังเต็มได้จริงเออพ้นงานแต่เราพระพระซีองนมหนึ่งไร้เต็มเนาะ ันเอาต่อย่หลังจากเก็บมาแล้วสิาติดราคาติดสั่งนำนักว่าจ่ายไรเป็นไรเออสําหรับคูนเนาะอันนี้คููหน,น,นึ่งหาดอนั์งทางีเอ่อเช็ดผ้าเนาะ ร่วมเบิร์สิจายไรป็นไงทุกขุรวมหนึ่งหอยสามสิเอ็ดดอนกับสเอ็ดเซ็ดสามขุโอเคน้องผอเพย์ป็นงปันไดดนปลายเราไม่ปงแนานึงรับที่ดนปลายนะเรา่ขายามู่หน่อยนี้ thank oh. you ที่ใยนมีวานาอยู่โอ้ันดหี่พ่นพาที่พ่นอ่ะยังไน่ยงจู้เดียวจรกที่มังไมีผู้ได้นี่ไดผู้เดียวอันนี้ยผพออยู่นะเดีพ้งานเนืงจากเทเซเทเซ่เก็บของตัว บาทเหลือ6 4 0 0อันนั้นยายๆโยมแน่ก็สิใส่ปิดอไว้ล้งทําความสะอาดใส่ปิดเอร์ว่าล่ะโอหลังจากที่อาจารย์นําพาญาติโยมมาเก็บมาบูบรีได้4กระทังก็ว่าสมาว สิกับเดินเต้เนอคอยทำลงขอบใจญาติโยมผู้ที่รับปุ่งรับส้มในการติดตามตั้งแต่ต้นจนถึงสุดท้ายขอไว้แต่พอกท่กานทุกคนจรงนีแต่ความสุขความเจริญฝากกดติดตามกไดไลค์กดแชร์ในเด้อในเด้ออาจารย์สั้นเพื่อมีแต่วันหวาน,านเสร็จแโอเคพอกันใหม่คลิปหนะ้าถ้าใครคิปนี้ขอกล่าวคำว่าเจริญพรขอบใจหลายๆ